สวัสดีจ้า เกาหลีบ้านนอกเด้อจ้า มื้อนี้เกาหลีบ้านนอกก็ได้พากันหอบกระเป๋าออกจากบ้านตี 2 นะจ้ะ อันนี้ก็เป็นทริปญี่ปุ่นเนาะจ้ะ ตี 2 ครึ่งสตาร์ทรถเนาะค่ะพี่น้อง ในอากาศที่หนาวเหน็บเนาะค่ะ เครื่องออก 7 โมงเช้านะจ๊ะ พากันออกจากบ้านแต่ตี 2 เบิ่งถนนโล่งแฮง อันนี้ก็ถนนอินชอนนะจ๊ะ ไปสนามบิน ก็สิโล่งแฮงนะจ๊ะ โอ้ย บ่มีรถเนาะค่ะ นี่ล่ะ เครื่องออก 7 โมงนะคะ ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว ออกจากบ้านแต่ตี 2 ขับรถประมาณ 30-40 นาทีแล้วจ้ะ ตื่นเต้นแฮง อันนี้เป็นทริปแรกนะคะ ที่ไปเที่ยวต่างประเทศนะจ๊ะ ก็คือประเทศใกล้ๆ นะคะ อันนี้เป็นวิวตอนเช้าค่ะพี่น้อง 7 โมงเช้า พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นงามงาม หมอกข้างล่างก็เป็น มีแต่แม่น้ำหมดเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น บ่แม่นหมอกดอก เป็นอัน อิหยังก็ ขี้ฝ้านะคะ ก้อนเมฆนะคะ พระอาทิตย์ขึ้น นี่เลย ได้วิวแบบตอนพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเนาะจ้ะ งามงามพี่น้อง อยากให้เห็นแดนพระอาทิตย์อุทัยนะจ๊ะ กะเครื่องใช้เวลาจากเกาหลีไปญี่ปุ่นก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ แล้วอันนี้ก็คือ กัปตันประกาศว่าต้องบิน ต้องรอสัญญาณเนาะจ้ะ จั่งสิบินเข้าได้ประมาณ 10 นาทีเนาะจ้ะ เครื่องก็เลยบินวน บินวนรอบเกาะของญี่ปุ่นอยู่ประมาณห้ารอบเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เกาะนี่ เกาะก็ใหญ่อยู่เด้ ใหญ่ประมาณส่ำภูเก็ตได้มั้งเนาะ บินวนรอบเกาะนะจ๊ะ คือแบบว่าเฮา เพิ่นบอกว่ามันยังบินบ่ทันได้ เพราะว่าเฮาอาจจะด้วยเวลาที่แบบมาฮอดเร็วก่อนหรือหยังก็บ่รู้เนาะจ้ะ ก็คือรอ 10 นาทีนะคะ ก็บินวนอยู่นั่นล่ะค่ะ บัดนี้ยาดมก็บ่ได้พกไป โอ้ย คลื่นไส้บักคักหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็จะฮอดแล้วนะคะ เครื่องจะลง เฮาก็ไปเมือง fukuoka เนาะจ้ะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศเมืองญี่ปุ่น ตึกสูงสิบ่ค่อยมีปานใดเนาะค่ะ ก็สิประมาณ เป็นญี่ปุ่นตอนใต้เนาะค่ะ ตึกสูงบ่ค่อยมีเนาะจ้ะ เนื่องด้วยจากแบบเกิดแผ่นดินไหวดู๋เนาะจ้ะ อันนี้ก็ถึงสนามบิน fukuoka แล้วนะจ้ะ เป็นสนามบินนานาชาติค่ะพี่น้อง โอ้ย ท้องนี่ม่วนขนาดเลยค่ะ พอฮอดสนามบินแล้วก็บ่ได้ลงอีกเด้บัดนี้ รอเกือบครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ รอแบบบ่รู้ว่ารออิหยัง ตอนที่คิดว่ามาญี่ปุ่นหน้าหนาว หิมะจะต้องฟูฟุ้งแน่เลย พอกลับมาพ้อนี่คือเบิ่งต้นไม้เขียวลืมเลยพี่น้อง อุณหภูมิก็ประมาณ 8 ถึง 15 องศา ช่วงบ่ายๆเนาะจ้ะ ประมาณ 15 องศา นี่เลยค่ะ ก็สิเป็นต้นไผ่เนาะจ้ะ เมืองนี้สิแบบปลูกไผ่หลาย แล้วอีกอันหนึ่งเอกลักษณ์ของโรงแรม หรือว่าห้างสรรพสินค้า เขาเจ้าสิเอาแบบต้นไผ่สามลำมาเฮ็ดจับเป็นป้องแหลมๆแหมจ้ะ ประดับอยู่หน้าโรงแรม อาจสิเป็นด้วยเรื่องแบบความโชคดีเนาะ ก็บ่รู้คือกัน อันนี้ก็เป็นยอกหรือว่าสถานีขนส่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารอยู่ในสถานีขนส่งของเมือง เฮามาเมืองแรกก็คือเมืองฮิตะเนาะจ้ะ ฮิตะ ไฮตะ หรืออ่านก็บ่รู้ว่าอ่านถูกหรือผิดเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะ เฮาก็ย่างนำก้นสามหนุ่มสามมุมเนาะจ้ะ ก็เป็นไกด์นำเที่ยวกับน้องๆเนาะจ้ะ กับแฟน หมู่ของแฟนล่ะค่ะ นี่พากันไปเที่ยวสามคน เพราะว่าเขาพากันเว้าภาษาญี่ปุ่นได้เนาะค่ะ เฮาบ่ได้จ้างตั๋ว บ่ได้จ้างทัวร์ บ่ได้จ้างไกด์ยากเนาะค่ะ เอกลักษณ์ของเมืองนี้อีกเมืองหนึ่งคือแบบสัญญาณไฟจราจรสิมีเสียงพี่น้อง แบบเท่แฮงอะ นี่เนาะจ้ะ เฮาก็แบบย่างนำก้นเขาไป ย่าง อันนี้บ่แม่นย่าง พากันย่างไปหยังเดะ หลังจากที่เฮาเอากระเป๋าไปฝากไว้ เพราะว่าโรงแรมมันสิให้เช็คอินประมาณ 5 โมงแลง เอากระเป๋าไปฝาก เสียเงินอีกเดะ หาหม้องแนวกินพี่น้อง ก็ได้ เมืองนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของจำปง ก็จำปงก็แบบ ของญี่ปุ่นสิต่างจากของจีนก็คือแบบของญี่ปุ่นสิมีแต่ผัก ก็ใส่เนื้อ บ่แน่ใจว่าเป็นเนื้อบ่ นี่แหละค่ะ บรรยากาศในร้านคือแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ นี่แหละก็จะเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ไม้ แล้วก็มีผ้า บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบทุกร้านนะคะ อยู่หน้าร้านก็สิเอาผ้ามาเป็นคือจั่งม่าน ก็บ่แม่น นี่นะคะ แล้วก็ออมเล็ต อันนี้ก็คือจำปง อาหารมื้อแรกนะคะ ก็สิมีอีก ทงคัตสึอีกเนาะค่ะ กินข้าวแล้วบัดนี้ เฮาก็พากันไปหาย่างย่อยนะคะ สิพาไปเบิ่งในเมือง ก็บ่เชิงในเมือง อันนี้ก็คือเมืองนี่เนาะค่ะ ชานเมืองล่ะค่ะ เอิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นเมืองที่แบบบ่ใหญ่เนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องตาฮักตาฮัก ตุปูติปีอยู่ค่ะ <laughs> รถอันเซเว่นแหม รถพนักงานนะ อันนี้คือบรรยากาศเป็นเมืองแบบ เป็นเมืองเก่า เมืองแบบคล้ายๆแบบบ้านเฮาก็สิประมาณว่าเชียงคานประมาณนี้เนาะค่ะ นี่บ้านแล้วเขาเจ้าก็สิมีบ้านสมัยก่อนน่ะสิแบบเป็นคลองน้ำอยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็สิสถานีแรกช้อปปิ้งก็คือร้านเฮ็ดขายโซยุ เฮ็ดเอง ขายเองเนาะจ้ะ โซยุก็ซอส หรือว่าเกาหลีก็สิเอิ้นคันจังเนาะจ้ะ ก็สิมีหวาน มีเค็ม มีแบบออกส้มๆ เค็มๆ มีหลายรสเนาะค่ะ แล้วแต่เรามักเอาไปกินกับปลาดิบ เอาไปเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ มันสิหลายรส เอกลักษณ์ของบ่แม่นเกาหลี ของญี่ปุ่นเนาะค่ะ บ่ว่าอยู่ในเมืองหรืออยู่ใดก็ซ่าง สิเห็นคนปั่นจักรยาน คือแบบ ฉันไม่ได้แบบแคร์ว่าจะอยู่กลางเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบชอบอะ เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ อันนี้ก็คือแบบคลองน้ำใจกลางเมือง อันนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะค่ะ ก็เลยสิบ่ค่อยมีน้ำ อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าอยู่เมืองนะคะ เราก็สิเอาเงินไปหยอดเนาะค่ะ แล้วก็เคาะ เคาะ คันเคาะมีเสียงแบบว่า แล้วก็อธิษฐานก็สิแบบสมปรารถนาอิหยังซี้เนาะ ความเชื่อของเขาเจ้าเนาะค่ะ อันนี้ โอ๊ย สิให้เคาะดังจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งอัน มันนั่น ไอ้นี่นะ ย้านมันหล่นใส่หัว นี่เบิ่งบรรยากาศ คือมันก็แบบเป็นระเบียบ ความเป็นตาอยู่อะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งมันบ่ได้แบบตึกสูงล้ำกัน คือแบบท่อกันไปหมดจั่งซี้แหม มันก็เลยแบบเป็นตาอยู่แรงน่ะค่ะ เนี่ย แล้วก็มีนักท่องเที่ยว ส่วนมากก็สิเป็นแบบต่างชาติ แล้วแบบคนบ้านเขาจักไปใด เนี่ยถนนมันสิเป็นแคบๆ เนาะค่ะ มันก็เลยแบบสังเกตว่าบ่มีเลนกลางถนน ขี่หลบกันเอา อันนี้สถานีต่อไปก็คือร้านขายเหล้าจ้ะ อยู่หม้องนี้ก็สิคือแบบบ่มหมักเองแล้วก็ต้มเอง เฮ็ดเหล้าเนาะค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆ เหล้าโทบ้านเราเนาะค่ะ ก็สิมีแบบจาง แบบหวาน แบบเอาจากสกัดจากน้ำผลไม้นำก็มีนะจ๊ะ ก็คือเหล้าโทล่ะค่ะ นี่นะคะ ถ้วยบรรจุภัณฑ์ขวดเหล้าเนาะค่ะ สิมักแบบใดเลือกได้เนาะค่ะ เขาเจ้าบรรจุให้ได้ เพราะว่าอยู่นี่คือแบบหมักเอง กลั่นเอง แต่สมัยโบราณเนาะค่ะ ก็เป็นแบบต้นตำรับนี่พี่น้อง ถังใหญ่ๆ นี่ ถังเหล้าเด้นี่ คือเขาเจ้าเรียบร้อยแล้ว เจ้าสิมาเหมาเอาไปก็ได้เด้นี่ <laughs> กินเป็นเดือนก็กินบ่หมดเนาะค่ะ นี่อันเมืองนี่ล่ะเอิ้นว่าฮิตะ ไฮตะ หรืออิหยัง อ่านบ่ออกปานใดเนาะภาษา <laughs> บ่รู้ว่าอ่านสำเนียงแบบใด ฮิตะ ไฮตะ เออ เมืองอันนี้ล่ะค่ะ นะคะ ที่เป็นแบบต้มเหล้าเอง ผลิตเอง ขายเอง อันนี้หม้อใหญ่ๆ ที่เห็นนี่แม่นบ่ มันคือแบบหม้อกลั่นเหล้าเด้อจ้ะ ข้างสองหม้อนี้ใหญ่ๆ นี่คือหม้อกลั่นเหล้าเด้อพี่น้อง คือ อุ้ย สุดยอดอีหลี หม้อใหญ่แฮง ต้มคนได้เป็น 10 คนพู้นนะจ้ะ เขาเจ้ากลั่นเองแล้วก็ห่อเอง แพคเกจจิ้ง พอได้เหล้าไปร้านเหล้าเรียบร้อยแล้ว คนซื้อเหล้านี่บ่กินเหล้าเด้เพิ่นว่า ซื้อซื่อๆ ซื้อแบบ อยากซื้อไปแบบเป็นของสะสมอิหยังซี้เนาะ ของนอกซี้เนาะ นี่เนาะค่ะ บรรยากาศ คือมันเป็นตาอยู่อะค่ะ มันสะอาดสะอ้านแบบ ถนนเนี่ย สังเกตว่าจะมีบ้านสมัยแต่กี้สิมีคลองอยู่หน้าบ้านเนาะ เป็นคลองน้ำที่แบบคล้ายๆ บ้านเราก็สิเป็นคลองซอยเนาะจ้ะ บ้านเราสิเฮ็ดคลองซอยเข้านาเด้ แต่อยู่นี่อยู่หน้าบ้าน <laughs> อาจจะมีการเกษตร แต่ก็บ่รู้คือกันว่าเหตุผลอิหยังของเขาเจ้านะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบเชียงคาน เชียงคานดีๆ เนาะค่ะ แต่ว่าสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ญี่ปุ่นพี่น้อง จะบ่มี นี่ อันนี้แฟนบอกว่า เนี่ย ฉันเห็นบ้านหลังนี้แล้วฉันคิดถึงบรรยากาศเชียงคานเลย เห็นบ่ รถปั่นจักรยานคือแบบ มันเชียงคาน เขาเคยไปเที่ยวเชียงคานนะ เขาก็เลยว่า เออ มันคือจั่งอยู่ไทย อยู่หม้องเชียงคานเลย อิหยังประมาณนี้ สังเกตเอา เว้าทันได้จบ สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ญี่ปุ่นสิบ่มีรถเข็นขายของจั่งซี้นะ แบบลูกชิ้นปิ้ง ผลไม้ดง ผลไม้ดอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ในตึกหมด เนี่ย เป็นขนาดเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีต่างชาติก็คือต้องเช่าตึกเนาะค่ะ แล้วก็ขายของอยู่ข้างใน สิบ่มีแบบเป็นรถคงรถเข็นแบบวางข้างหน้าโรงหน้าร้านจั่งซี้เลยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือความเป็นระเบียบอีกอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นเนาะค่ะ อันนี้เราก็สิมาแวะอีกร้านหนึ่ง ก็คือร้านของชำร่วย อันนี้เป็นแนววางพวกแบบตะเกียบจั่งซี้เนาะค่ะ เฮ็ดตะเกียบแล้วก็อันซุมน้อยๆ ตะอ๊อกตะแอ๊กน่าฮักนี่ก็คือแบบแนววางเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบขนมโบราณของญี่ปุ่น ก็บ่รู้แล้วว่าชื่ออิหยังเนาะค่ะ เป็นแบบทอดๆ มันๆ จั่งซี้ ก็เลยบ่มัก ก็เลยบ่กินเนาะค่ะ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เอกลักษณ์ของบ้านเขาเจ้ามันสิเป็นขนมบ่หลายคือประเทศไทยเดะ แนวกินบ่หลาย นี่เนาะค่ะ บรรยากาศแถวบ้านญี่ปุ่นเนาะค่ะ เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่แฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่งวิวก็ อากาศตอนนี้ 15 องศา คนอ้วนก็จะร้อนหน่อยจักหน่อยเนาะจ้ะ ส่วนคนจ่อยก็สิแบบเย็นสบาย ลมมาก็เย็นพอดีเนาะค่ะ นี่สังเกตบ่ว่าถนนมันแคบแล้ว สิบ่มีถนนเลนเป็นเกาะกลางนะคะ คือขับหลีกกันเอา นี่ล่ะค่ะ โอ้ย อยากถ่ายรูปหม้องนี้ บรรยากาศดีดี คุณยายลาวก็บ่ลุกให้ถ่าย <laughs> ลาวก็นั่งขายของนะคะ นั่งเฝ้าร้าน เบิ่งบรรยากาศ แล้วรถญี่ปุ่นส่วนมากนะจ๊ะ สิแบบหน้าสั้นหมด เกือบหมดนะคะ บ่ค่อยมีรถหน้ายาว เพราะว่ามันพื้นที่มันแคบเนาะ แล้วมันจะขับง่ายกว่ากัน ความรู้สึกเด้นี่ ความคิดนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศดีดี เมืองนี้ก็เป็นตาอยู่อยู่ค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยว แต่ว่าพวกโรงแรมอิหยังซี้เนาะค่ะ มันแพงพี่น้อง <laughs> ขนาดแบบเป็นช่วงที่แบบหน้าหนาว ลูกค้าหลายบ่หลายก็ซ่างก็แพงนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งที่อยากกิน นี่เห็นบ่ เป็นข้าวปิ้งเนาะค่ะ ข้าวบ่รู้ว่ายัดอิหยัง แต่ว่าอิ่ม เพิ่งกินข้าวมาอิ่มก็เลยบ่ซื้อนะคะ ก็เลยขอเพิ่นถ่ายรูปนะคะ ถ่ายวิดีโอก็สิเป็นข้าวที่แน่ๆ คือมีงา แต่ข้างในบ่รู้ว่ามีไส้หรือบ่มีเนาะค่ะ อีกอันหนึ่งที่เห็นนี่คือ อันนี้เป็นอยู่หน้าวัดเด้อค่ะ เขาเจ้าก็สิมีพระพุทธรูปน้อย องค์น้อยๆ เอามาตั้งไว้ข้างหน้า ที่เห็นเลยอะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่า เอ้า เพิ่นมาปั้นรูปปั้นอิหยังไว้ข้างหน้า ถ่ายไปถ่ายย่างมา มาฮอดประตู อ๋อ เป็นวัดญี่ปุ่นนี่เอง วัดญี่ปุ่นก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ สไตล์นี้เลย หลังคาแบบเป็นจั่วสูงๆ นะคะ บ่ใหญ่ปานใด แล้วก็สิมาถ่ายบริเวณโดยรอบให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็คือความน่ารักตุมุติมิ ขนาดแบบเก้าอี้นั่งรอรถเมล์ก็ยังแบบมีความน่ารักตุมุติมิเนาะจ้ะ สไตล์ญี่ปุ่นล่ะเนาะค่ะ จ้า เดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะจ้า ก็สิรอฝากติดตาม EP ต่อไปเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ
สิมีแบบเสียงข้าม เสียงบ่ให้ข้าม โซนขนม แล้วนี่ก็ต้องเอารูปดาราลง
NCT면 그거 한국 거 아니야, 이거? 뭐나?
한국 같은데?
어, 그러니까 들어본 것 같아, 한국 걸로.
มักเมืองนี้คัก ไฟเขียวไฟแดงสิมีเสียงให้พร้อม เดี๋ยวจะปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว คือแบบสัญญาณให้ข้ามได้เนาะจ้ะ ไฟแดงก็จะอีกเสียงหนึ่ง นี่
그러면 도착해서 이제 어디 뭐 타고 가야 돼?
อันนี้ติ๊กปิ๊กปิ๊ก เสียงสัญญาณจราจร อันนี้เป็นยอกนะจ๊ะ เป็นเมืองเก่า เขาเจ้าก็แบบ ความรู้สึกคล้ายๆ เราอยู่เชียงคานเลย ก็จะเห็นแบบตึกแบบสร้างด้วยไม้อิหยังซี้เนาะ นี่ อันนี้คือเสียงสัญญาณจราจรเนี่ย ข้ามได้ เท่ขนาด